ยังคงเดินสายพบปะขอบคุณประชาชนและพูดคุยกับภาคเอกชนธุรกิจต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ได้ขึ้นเหนือเยี่ยมเยือนชาวลำปาง ลำพูนและเชียงใหม่ ซึ่งการเดินสายครั้งนี้ยังได้พูดคุยกับกลุ่มภาคเอกชนและท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรับฟังปัญหาข้อคิดเห็นรวมถึงข้อเสนอแนะด้านนโยบายต่างๆด้วย โดยนายพิธาระบุว่าโจทย์สำคัญเฉพาะหน้าวันนี้คือจะทำอย่างไรให้การท่องเที่ยวกลับมาเป็นเหมือนก่อนโควิดได้ เพราะจากตัวเลขวันนี้จำนวนนักท่องเที่ยวยังหายไปครึ่งหนึ่งจากเดิมและยังมีโจทย์ใหม่ที่ต้องพิจารณาคือจะทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวอยู่นานกว่าเดิมและจ่ายเยอะกว่าเดิม ทำอย่างไรให้การท่องเที่ยวกระจายตัวมากกว่ากระจุกตัวอยู่ห้าจังหวัดหลัก ซึ่งเชียงใหม่เป็นหนึ่งในนั้น และแม้แต่ในตัวเชียงใหม่ก็ยังกระจุกตัวอยู่มาก สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ได้พูดคุยกับนางละเอียดบุ้งสีทองที่ปรึกษาสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนเปิดเผยว่า ภายหลังจากการพูดคุยกับนายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลและทีมงานก็เป็นไปด้วยความราบรื่นมีการพูดคุยกันในหลายๆประเด็นทั้งประเด็นใหม่และประเด็นเดิมที่เคยนำเสนอรัฐบาลไปแล้วของภาคท่องเที่ยว
เขามาในส่วนของภาคท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ก็มาเล่าฟังเรามีการพูดคุยกันในภาคเอกชนรวมตัวกัน จะได้เป็นทิศทางเดียวกัน แล้วมีการพูดคุยกันก่อนละ ส่วนพี่ก็ยื่นเป็นเอกสารในบางประเด็นนะคะ ก็พูดกันหลายประเด็น จะทำอะไรยังไง แล้วก็เชียงใหม่ขาดอะไร หลายประเด็นก็เป็นประเด็นที่เราเคยเรสไปแล้วจากทางจังหวัดเองกับภาครัฐค่ะที่ดูแลเรื่องของภาคท่องเที่ยวนะคะก็มีการพูดคุยประเด็นที่มันเป็น pain point ต่างๆ ที่เชียงใหม่เองก็ถือว่าเป็น second city ก็จริง แต่ว่าเราค่อนข้างจะห่างหายการได้รับการพัฒนาอย่างมีมิติ แล้วก็การแบ่งในเรื่องของตัวงบประมาณในการพัฒนาภาคท่องเที่ยวก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานต่างๆ ที่เราคิดว่าอะไรบ้างที่เป็น pain point และเราเองในฐานะที่เราคาดหวังไว้ว่าเขาจะฟอร์มทีมรัฐบาลใหม่เราอยากฝากประเด็นอะไรกับเขาบ้าง
และเมื่อถามถึงความเชื่อมั่นต่อท่าทีของนายพิธาและพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนั้น นางละเอียดกล่าวว่าการเดินหน้าพูดคุยกับประชาชนและภาคเอกชนต่างๆถือเป็นเรื่องที่ดีทำให้ภาคเอกชนและธุรกิจเองเกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นทำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจมองเห็นแสงสว่างและการเปลี่ยนแปลง
เขาพูดเขามีความ smart อะความ active อะเป็นคนรุ่นใหม่ที่เขาทำการบ้านดีนะเขาไม่มีตอบว่าไม่รู้อะมันเป็น fact อย่างหนึ่งที่เรามองเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจและเราคงคิดว่ามันมีแสงสว่างแหละมันคงถึงจะต้องต้องเปลี่ยนด้วยเหตุผลว่าเชียงใหม่อะอาจจะคล้ายๆกรุงเทพว่าเราถูกละเลยเราไม่ค่อยได้รับอะไรที่เป็นโครงการที่มันดูเหมือนว่าได้รับการ support ในเชิงนโยบายระดับประเทศแต่ว่าเราเองพยายามช่วยตัวเองนะเราไม่ได้โทษรัฐบาลอย่างเดียวที่เราทำเองได้เราก็จะทำเนี่ยนะผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจถ้าเราไม่ช่วยเหลือตัวเองจะหวังให้คนอื่นมาช่วยโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยมันก็ไม่ได้ไง
ไม่ว่าทิศทางในทางการเมืองจะเป็นไปอย่างไรต่อจากนี้การจัดตั้งรัฐบาลใหม่ก็ยังเป็นที่จับตามองของทั้งประชาชนภาคเอกชนและธุรกิจต่างๆเพื่อให้เดินหน้านโยบายต่างๆได้อย่างต่อเนื่องและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยต่อไป